ในชนะนั่นแหละ พอทิฏฐิมานะตัวนี้ ถูกโค่นถูกทำลายไปปั๊บ ก็สามารถทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผล ตอนนี้อันตรายที่สุดนี่ มีหน้าท่านอาจารย์จึงสอนเราอย่างเข้มงวดกว่ากัน มันก็วันนั้นวันต้มน้ำร้อนนี่มันก็นานที่ โอ้ก็เตาใหม่นะมันไม่ติดนี่ ทำยังไงล่ะ เอาขี้เถ้าตัวเก่ามาวางมันก็เท่าเก่ามันนั่นแหละ ก็เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวนั้นมันมันเย็นนะ โอ้ยทั้งพัดทั้งอะไรลองลูกลองวาดภาพดูนะ อืมฝนก็ตกตกอาสังกะสีปิดไว้นิดหนึ่งโอ้ย ตอนนั้นยังไม่มีที่มุงอะไรนะเท่าตอนนั้นเราเราไปตามหาเตาที่เราปั้น <laughs> ไม่มีแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นไอ้นั่นแล้วเนี่ยเป็นไอ้เหล็กแล้วเนี่ย อืมเป็นไอ้นี่ของสิบล้อนั่นเป็นกระทะของสิบล้อโอ้ก็ตั้งตั้งงานอยู่นั่นแหละไปวันนั้นโอ้เนี่ยที่ตรงนี้แหละเราเลยว่างั้นแหละ นี่เขาทำเป็นที่มุงแล้วก็เป็นที่ฟืน เห็นไหมเวลาที่จะปั้นเตาก่อนแล้วเราก็มามุงทีหลังนั่นน่ะมามุงทีหลังแล้วก็ตั้งอันนี้ขึ้นมาคงไปพังหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำใหม่แล้วก็เป็นโอ้นี่อย่างดีแล้ว ที่วัดอรัญญาอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีว่าจะไปพาลูกไปไล่สด ขอท่านพระอาจารย์สมานไว้ มาเลยมาเลยมาเลยว่า ก็ไม่ได้ไปสักทีไม่รู้ยุ่งยากเรื่องอะไร ตรงนั้นยังยังไม่เคยไล่สดนะลุงนะ ยังไม่เคยไปไล่สด โอ้ทำท่านใหญ่เลยนะนั่นน่ะ ตั้งแต่นี้ออกจากบ้านมาเป็นพระขาวด้วยนะนี่ก็เป็นทางจงกรมหมดเลยนะตอนนั้นตรงที่หน้า พิพิธภัณฑ์หรือเจดีย์ของหลวงปู่คำดีพาโสนเป็นทางจงกรมนะ รอบวัดนู่นแล้วเดินอย่างนั้นนะเพราะครูบาอาจารย์สั่งไว้ให้เดินรอบวัด ไม่ดูแลขโมย โอ้ยเดินกับวัดเราบ้านเรานาดีกว้างขนาดไหนลูกก็เห็นเดินรอบนั้นน่ะเดินรอบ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 เดินก็เดินกลับไปเดินกลับมานั่นกว้างๆนั่นน่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะเป็นร้อยไร่ไม่ใช่เหรอ หลวงปู่เดินไปขนาดไหน เดินกลับไปเดินกลับมาอยู่อย่างนั้นสมัยก่อนไม่มีกำแพงนะ อืมสมัยก่อนไม่มีกำแพง อย่างนั้น ครูบาอาจารย์นั้นก็บอกว่าเอ้ยไปเอาไม้ไผ่มา อืม เราจะไปด้วยไปเอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไม่ได้ขอเขาชี ลูกเข้าใจไหม โอ้ ปาราชิกนะลูกนะ เราก็นึกว่าขอแล้วนี่เราเป็นพระขาวไม่เป็นไร เราก็ไปเอาไม้ไผ่ตันไม้ไผ่มา ไม้ไผ่ใหญ่นี่แหละไม้ไผ่กอใหญ่บ้านเรานี่แหละ นั่นแหละดึงเข้ามาจากทางด้านหลังนั่นเข้ามาทางด้านที่ท่านสมานพักนั่นแหละที่เราไปเห็นนั่นแหละ โอ้เจ้าของก็ตามมาที่ โอ้มาซัดพระนี่มาด่าพระที่เอา เราก็ไม่รู้นี่ใช่ไหมล่ะ แล้วใครเป็นคนตัดผมเป็นคนตัดเอง พระเป็นคนบอกเราก็เลยว่าเราพูดตรงๆเลยนะ ก็ผมไม่ทราบกันว่าเป็นวงศาคณาญาติกันเป็น ผู้ประถากหรืออะไร โอ้ยไม้เขาเขามาด่าในวัดเลยนะ ไม่ไผ่เฉยๆลูกนะ นั่น ถ้าจะพูดถึงตามภาษานี่ตอนนี้เขาปรับอาบัตินี่เขาเป็นปาราชิกนะ พิจารณาเอานะลูกนะ เขามาซัดถึงถึงในวัดเลยนะ เราจำตั้งแต่โน้นแหละ พระครูบาอาจารย์ผู้ที่พานำพาเราไปนั่นผู้ที่ไปบอกเรานั่น เงียบไม่กล้าพูด เราก็ยอมรับผิดคนเดียวเรานั่นแหละ แต่ความจริงแล้วนี่ก็พระนั่นแหละหัวโจกใหญ่ ตั้งแต่นั้นเราไม่ทำ จะบอกเราเราก็ขอไปกราบเท้าเลยเราไม่ทำอีกที่จะไปเอาไม้ทางนอกต้องเจ้าของเขาอนุญาต เราก็พลอยมัวหมองไปด้วยนะ ก็เราไม่ทราบนี่ เราก็นึกว่านี่เขาเป็นญาติกันใช่ไหมล่ะก็ก็ไผ่อยู่ติดนั่นแหละอยู่ติดก็ไปนั่นแหละก็วัด วัดป่า อรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีนั่นแหละวัดอรัญญาอรัญญวาสีนั่นแหละ ก็นกอใหญ่ๆนั่นแหละที่ชี้ให้ลูกดูนั่นแหละโอ้นั่นลูกนะไม่ใช่ธรรมดานะ โอ้มันก็เอาที่ โดนด่าเลยโดนดุ หลวงปู่ไม่ได้อยู่สบายเหมือนลูกนะ ไม่ได้อยู่แบบปกติ อยู่ดีกินดีเหมือนลูกนะ ครูบาอาจารย์นี่ถ้าไม่มีความเมตตาหน่อยนี่นะ ลูกศิษย์ลูกหาก็เปรียบเสมือน สิ่งที่ไร้ประโยชน์มีประโยชน์ใดๆนะลูกนะ และครูบาอาจารย์รูปนั้น ก็ไม่สามารถเป็นครูเป็นบาได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าครูบาอาจารย์ไม่มีพรหมวิหารสี่ ยากนะลูกนะ นั่นเวลาที่เราอยู่อย่างนั้นเราจึงทราบเลยนะ โอ้ก็จะไม่ไหวหน่อยดิลองมาก็ลูกก็เห็นนี่ที่ตรงนั้นที่ฉันนะปะนะ มันก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นั่น ใช่ไหมเราก็พัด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 ก็อยู่ประมาณ นี่แหละประมาณนี้มหามงคลนี่แหละมั้งที่ลูกเห็นนี่ที่ตรงนั้นที่ที่ตรงไอ้กุฏิเก่าของเจ้าวาดนั่นแหละ ช้าเจ้าช้าแล้วอย่างนั้นเร็วๆหน่อยที่อย่างนั้นแหละ ก็ไม่พูดนะ พูดไม่ได้นะสวนไม่ได้นะครูบาอาจารย์พูดแล้วก็คือจบ อย่าอย่าสวนนะลูกนะ เป็นกรรมนะลูกนะ ดีไม่ดีเรื่องของท่านนะ หลวงพ่อเป็นแบบนั้นสมัยก่อนนั่นนะถูกสอนมาแบบนั้นอย่าไปสวนนะ อืมเงียบอย่างเดียว เวลาที่ท่านอันนั้นคนขอท่านพูดเรื่องอันนั้นให้อธิบายเราค่อยว่ากัน โอ้ยเราก็ชัดอยู่อย่างนั้นแหละ จน วางไว้แล้ววิ่งเข้าไป ไปประเคนของเคนน้ำปานะเรียบร้อยปั๊บกลับมาใหม่นี่แหละช่วงนั้นแหละมีธรรม เพราะว่าช่วงนั้นท่านเราประเคนน้ำตาล ประเคนกาแฟ น้ำชาและพวกน้ำปานะพวกนี้แหละ เรียบร้อยปั๊บแล้วก็ปุ๊บปั๊บมาต้นร้อนไปไว้หน่อยดิ บ้า ปุ๊บปั๊บมาโอ้มันไม่ยอมที่ลูกนะ เนี่ย ซัดกันอยู่อย่างนั้นจนเกิดเสียงที่เป็นธรรมะขึ้นอยู่ที่เตาไฟนั่นแหละ นี่แหละหลวงปู่ได้ทำนั่น หรือจะว่าจะเป็นกรรมที่ดีที่เราสร้างมา ก็คงเป็นทำนองนั้นแหละหลวงปู่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละ ใครจะว่ายังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายตรงนั้น โอ้ถ้าไม่มีเสียงนั้นเราก็คง กัดฟันกอดกอด ร่างนี้มันก็คง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เกิดความกดดัน แล้วก็คงจะเหมือนลักษณะ ตรอมใจแล้วก็ตายไปทำนองนั้นแหละ